ลาบเทา หรือว่าสาหร่ายอีสานบ่เพิ่นว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ของแซ่บด้วยค่ะของแซ่บบ้านเฮาเนาะจ้ะลาบเทาค่ะพี่น้องลาบเทาใส่อ่าหัวหอยเชอรี่ไปนำหาหอยจูบบ่มีเด้อค่ะได้หอยเชอรี่มาก็เลยเอามาใส่พี่น้อง ป่นใส่ปลาดุกมันๆนะจ๊ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่ได้กินโดนได้จ้ะเมนูนี้ อันนี้พ่อหมวยเพิ่น เป็นเชฟให้เด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บพี่น้อง หอมเครื่อง แซ่บ บางคนก็มักป่นใส่ป่นกบเนาะพี่น้องลาบเทา เพิ่นว่าแซ่บ แต่ว่าพ่อหมวยเพิ่น เพิ่นมักใส่อั่นป่นปลาดุกเพิ่นว่ามันมันดีเพิ่นว่า มะเขือพวง สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ได้กินโดนแซ่บๆ มื้อนี้คิ้วหมวยเป็นเข้มๆหน่อยเด้อพี่น้องนิดนึง ไปสักคิ้วมาใหม่เด้อค่ะ ยังบ่ทันได้ลอก ทำยังไง ใส่บักเขือคืน บักเขือพวง บักถั่ว ตะไคร้ หอมค่ะพี่น้อง แซ่บ ลาบเทา หรือว่าสาหร่ายอีสานบ่เพิ่นว่า หอยเชอรี่ อยากกินหอยจูบ ไปหาบ่มีพี่น้อง มีแต่หอยเชอรี่ สด ใส่กันกับหัวหอย อืม แซ่บ ไผมักกินเมนูนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดเนาะจ้ะก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะ เทานี่ก็ บ่มีรสชาติเนาะพี่น้อง เอามาอั่น เฮ็ดใส่กันกับ เอามาคลุกใส่กันกับป่นก็สิเป็นลาบเทาเนาะจ้ะ ส่ำเรากินน้ำพริกแต่ว่ารสชาติบ่ บ่เข้มข้นส่ำน้ำพริก ถือบักเขือพวง <laughs> กรอบๆขมๆ คำสุดท้าย อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บ สมใจอยาก น้ำป่นนัวๆ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะลาบเทาหรือว่าลาบสาหร่ายอีสานค่ะพี่น้องแซ่บบ่ได้กินดนหอมเครื่อง อันนี้ฝีมือคุณพ่อเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดให้แซ่บคัก หมวยก็กินซ้ำนี่เนาะค่ะอิ่มพอดีแซ่บเดี๋ยวพี่น้องสิท้วงคือมื้อนี้คิ้วคือแบบเค็มๆแปลกๆเนาะค่ะหมวยเพิ่งไปสักคิ้วมาใหม่ได้สองมื้อค่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นลอกเพิ่นก็สิจางลงอีกนิดนึงคือเก่านะคะพี่น้องถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมุมม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ